ต่อครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ทางคณะกรรมการติดตาม ฮิลาลจันเซียวตามปฏิทินอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับได้ติดตาม ฮิลาลจันเซียวตั้งแต่หัวค่ำนะครับตั้งแต่หลังมักริบ ภายในประเทศไทย <coughs> ซึ่งได้ อ้างอิงการดูฮิลาลจันเซียวภายในประเทศไทยจากการติดตามของทุกท้องถิ่นที่ทางสำนักจุฬาราชมนตรีได้ติดตาม ได้อาศัยการประกาศของสำนักจุฬาราชมนตรีว่าไม่มีการเห็นฮิลาลจันเซียวภายในประเทศไทยจึงประกาศนะครับว่าในประเทศไทยนี่ไม่มีการเห็น ทางคณะกรรมการติดตามฮิลาลจันเซียวจึงได้ ไปสู่ขั้นตอนที่สองในการติดตามฮิลาลจันเซียวภาย ต่างประเทศ ข่าวข่าวข้อมูลนะครับที่มายังคณะกรรมการเกี่ยวกับฮิลาลจันเซียวเนี่ยมีดังนี้นะครับ ขั้นตอนแรกที่เราได้รับข่าวจากประเทศอินโดนีเซีย ว่ามีการเห็นฮิลาลจันเซียว นะครับ แล้วก็มีการประกาศ วันพรุ่งนี้วันอังคาร ที่เก้ากรกฎาคมเป็นวันที่หนึ่งเดือนรอมฎอนที่ประเทศอินโดนีเซียหลังจากการ มีการตรวจสอบข่าวสารเหล่านี้นะครับปรากฏว่ากลุ่มที่ได้ประกาศส่วนมากนะครับว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันที่หนึ่งเดือนรอมฎอนก็เป็นกลุ่มมุฮัมมัดียะห์ ซึ่งเป็นกลุ่มหนึ่งที่อาศัยเรื่องดาราศาสตร์ในการกำหนด ในการกำหนดเข้าเดือนตามปฏิทินอิสลาม ทาง ทางการโดยเฉพาะกระทรวงกิจการศาสนาของประเทศอินโดนีเซียได้แถลงการว่า ประเทศอินโดนีเซียส่วนมากก็จะอาศัยปฏิทิน ที่อาศัยเรื่องการคำนวณดาราศาสตร์เช่นเดียวกัน แล้วก็มีความขัดแย้งระหว่างนักดาราศาสตร์ที่ประเทศอินโดนีเซียเกี่ยวกับการ กำหนดวัน ของ เดือนปฏิทินอิสลามนะครับ สืบเนื่องจากการ จากความขัดแย้งของนักดาราศาสตร์ในการกำหนด วันที่มีการเกิดนิวมูนหรือ ฮิลาลใหม่ของเดือนใหม่ ซึ่งจะมีนักดาราศาสตร์ที่กำหนด กำหนด สององศาหรือสี่องศาหรือศูนย์องศา ของการเห็นหรือมุมเห็นฮิลาลจันเซียวนั้นความขัดแย้งนี้ที่ทำให้นักดาราศาสตร์ได้มีความขัดแย้งในการกำหนดของ การประกาศวันแรกของเดือน ถ้าได้เห็น ถ้าได้เห็นในขณะสององศาก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่ประกาศ ว่าเห็นว่าว่าว่าเริ่มวัน มีบางกลุ่มก็ก็กำหนดสี่องศา ก็จะกำหนดว่าเริ่มวันใหม่ของเดือนใหม่ นะครับแต่มุฮัมมัดียะห์ได้ทราบว่าเขากำหนดศูนย์องศาหมายถึงว่าถ้าเกิดแล้วเนี่ยแค่เกิดแล้วเนี่ยก็ถือว่าได้เข้าเดือนแล้วจึงมีประกาศว่าพรุ่งนี้ เป็นวันแรกเนี่ยเนื่องจากคำนวณว่าฮิลาลนี่เกิดแล้ว เพราะฉะนั้นทางคณะกรรมการติดตามฮิลาลจันเซียวแห่งประเทศไทยไม่ไม่เอาข้อมูลนี้เนี่ยเป็น ข้อมูลใช้ในการกำหนดนะครับเพราะเรามีมาตรการเกี่ยวกับ คำนวณเรื่องดาราศาสตร์นี่ว่าจะไม่เป็นมาตรการอ้างอิงถึงทัศนะอุลามะส่วนมากและโดยเฉพาะในยุคอัสซะลฟุศศอลิฮ์ที่จะไม่ใช้หลักคำนวณหรือดาราศาสตร์หรือดาราศาสตร์ในการกำหนดฮิลาลจันเซียว ข้อมูลเกี่ยวกับประเทศอินโดนีเซียก็มีนะครับกลุ่มเขาเรียกกันมัจลิสมุจาฮิดีนก็ได้ประกาศว่ามีคนเห็นแต่ทุกเวลานี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถตรวจสอบนะครับแหล่งข้อมูลที่แน่ชัดว่ากลุ่มนี้เป็นใครและใครเห็นแล้วไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าการเห็นนั้นเป็นที่น่าเชื่อถือได้หรือไม่ จึงถือว่าข้อมูลนี้ ไม่มีผลนะครับในการกำหนด สำหรับประเทศจีนนะครับก็ได้มีข้อมูลว่ามีการละหมาดเกียมุลเลนแล้วก็มีการเห็นแต่ก็ยังไม่สามารถตรวจสอบได้เช่นเดียวกันว่าการเห็นนั้นเป็นการเห็นจากใครองค์กรไหนเพียงเป็นมัสยิดนะครับ แล้วก็ไม่สามารถติดต่อได้บุคคลที่อ้างว่าเห็นแต่เพียงคนที่อยู่ที่ประเทศจีนนะครับซึ่งไม่สามารถให้ข้อมูลรายละเอียดและโดยมาตรฐานของคณะกรรมการติดตามฮิลาลจันเซียวแห่งประเทศไทยนั้นเรายึดมาตรฐานที่จะต้องเป็นองค์กรหรือบุคคลที่สามารถตรวจสอบได้โดยตรงนะครับ สำหรับประเทศอื่นๆนะครับก็ได้ศึกษาตรวจสอบประเทศทางตะวันออกกลางนะครับ ทางประเทศตะวันออกกลางส่วนมากนะครับก็ โดยเฉพาะประเทศที่เราจะติดตามมากที่สุดเนี่ยอย่างประเทศซาอุดิอาระเบีย นะครับข้อมูลจากภายในถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นทางการแต่สามารถเชื่อถือได้นะครับว่าทางประเทศซาอุดิอาระเบียไม่สามารถเห็นได้ แนวโน้มที่จะ ศาลสูงสุดของซาอุดีที่จะประกาศในเร็วนี้นะอีกประมาณไม่กี่นาทีเนี่ยจะประกาศว่าไม่เห็นนะครับ ประเทศอื่นๆก็ไม่สามารถไม่สามารถ เห็นหรือ ประกาศว่ามีฮิลาลจันเซียวหรือไม่นะครับโดยเฉพาะในประเทศอียิปต์นะครับที่กำลังมีปัญหามากมายนะครับ ซึ่งสันนิษฐานได้นะครับว่าในช่วงระยะสั้นๆนี้เนี่ยครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงต่อไปเนี่ยไม่น่าจะมีการเห็นฮิลาลจันเซียวนะครับด้วยปัจจัยหลายประการจากประสบการณ์ของคณะกรรมการติดตามฮิลาลจันเซียวประเทศไทยนะครับเราสามารถยืนยันได้และประกาศให้พี่น้องได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับว่า ทั่วโลกไม่สามารถได้ยืนยันนะครับว่ามีการเห็นฮิลาลจันเซียวของเดือนรอมฎอนจึงขอเรียนให้พี่น้องได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับว่า ทาง White Channel คณะกรรมการติดตามฮิลาลจันเสี้ยวแห่งประเทศไทยนะครับขอประกาศว่าวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องที่ยึดในทัศนะที่จะต้องดูฮิลาลต่างประเทศนะครับว่าวันพรุ่งนี้ไม่มีผลการดูฮิลาลหรือเห็นฮิลาลจันเสี้ยวของเดือนรอมฎอนฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ จึงประกาศว่าพรุ่งนี้นะครับจะเป็นวันที่ครบถ้วนซึ่งเดือนชะบานวันที่สามสิบเดือนชะบานและวันที่หนึ่งเดือนรอมฎอนก็จะเป็นวันพุธ ที่สิบกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบหก นะครับซึ่งจะตรงกับวันที่หนึ่งเดือนรอมฎอนฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ และในโอกาสนี้ผมขออวยพรพี่น้องมุสลิมีนทั่วโลกนะครับผู้นำมุสลิมจะขอแสดงความยินดีนะครับให้แก่ประชาชาติอิสลามในการริเริ่มของเดือนรอมฎอนและขอให้เดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งชัยชนะของมุสลิมทุกคนต่อนัฟซูอารมณ์ไฟต่ำ เป็นชัยชนะของอิสลามเป็นชัยชนะของความถูกต้องของสัจธรรมของความดีทุกประการ เป็นชัยชนะของพี่น้องมุสลิมนะครับ ในการที่จะทำหน้าที่ต่อพระผู้เป็นเจ้าทำหน้าที่ต่ออิสลามต่อสังคมมุสลิมมีความรับผิดชอบ มีอามานะห์ มีความซื่อสัตย์มีความซื่อตรงต่อคำสั่งสอนที่พระองค์ได้ฝากไว้กับพวกเรา ทั้งหลาย ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ผู้นำของเราผู้นำของโลกมุสลิมได้ทำหน้าที่ต่ออิสลามทำหน้าที่ต่ออามานะห์ที่อัลลอฮฺได้ฝากไว้ ผมในนามเป็น ประธานคณะกรรมการติดตามฮิลาลจันเซียว ตามปฏิทินอิสลามแห่งประเทศไทยอาจารย์มุรีดคุณฮุเซนมุมินและก็คณะทีมทำงานของไวท์แชนแนลทุกท่านนะครับขอแสดงความยินดีและขอให้พี่น้องได้ พยายามใช้เดือนรอมฎอนนะครับเป็นโอกาสในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้สังคมของเราดีขึ้นให้ประชาชาติอิสลามให้โลกมุสลิมของเราดีขึ้น และขอให้อิสลามของเรานะครับได้รับชัยชนะตามที่พระองค์ทรงประสงค์ให้แก่กลุ่มชนที่ได้นำอิสลามมายึดปฏิบัติในชีวิตของเขาโดยทั่วกันนะครับ أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.